คุณเคยอันนี้โอ้โหดีใจจังเลยโอ้โหการันตีโอ้โหได้แดงดีใจมากเลยโอ้โหหมีนี่ ยิ้มปาดปื้มเลย ได้ใครอะไรก็ได้ที่ไม่ขอไม่ซ้ำอ่ะขอแค่นี้อุ้ยพวกท่านทั้งหลายเออพอจะเสียน้ำตา อ่านี่คือในส่วนแพ็กเกจเติมตังค์นะครับ จากแพ็กเกจ สามพันสองร้อย ก็จะเหลือ สองพันสามร้อยสี่สิบ จาก หนึ่งพันหกร้อย ก็จะเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห อันนี้มีรับประกันครับว่าถูกที่สุดแล้วครับ แล้วก็เวลาเติมตังค์เนี่ยก็พูดว่า ผ่านมาทางจากหมีนะครับ เพราะว่าจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเปิดกาชาได้แต่ตัวที่ต้องการนะครับฮี อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับผม วันนี้เราอยู่กันใน Seven Knights ทู นะครับผม โอ้โห เกมรัก ที่หายไปนานเลยเดียว <laughs> พอดีช่วงนี้หมีเอ่อจบ เออีเดนลิงอะครับ แล้วก็ทำคอนเทนต์บอสลงบอสรับอะไรหมดแล้วเนาะเผื่อเพื่อนๆใครสนใจที่เล่นก็ ไปตามดูในช่องหมีได้นะครับ Luckybear นะครับ วันนี้หมีจะมาเปิดอีวานบวกนะครับ จริงๆอยากจะทำ rate สิบห้าครับ ของอีวานนะแต่ตั๋วมันยังไม่ถึงเลยมันถึงสิบสี่เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำเนาะ มาเราก็เริ่มเปิดกันเลยดีกว่าครับหมีอยากได้อีวานบวกมานานแล้วแหละ ก็ขอกำลังใจกับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับ มีอะไรกับมีอะไรก็เกี่ยวกับเซเว่นไนท์มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวหมีทำให้หมดเลยเนาะ อยากให้หมีทำไกด์อะไรบอกได้นะครับ ยินดีนะครับ อ่านี่หมีก็ขอเปิดสัตว์เลี้ยงนำร่องไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ขอแก้ดวงซวยก่อน เพราะปกติก็ดวงซวยแม่งทุกตู้อยู่แล้ว เผื่อตู้นี้หมีจะโชคดีบ้างนะครับ ที่จะได้อีวานบวกกับเขาเนาะ ถ้าเพื่อนๆตามดูหมีมานานนะหมีจะรู้เลยว่าหมีไม่เคยมีดวงเกี่ยวกับเรื่องกาชาเว้ย อันนี้เรื่องจริง โอ้โห มาถึงก็เหลืองแล้วครับ แม่หมอคนสวย เออ ขอหน่อยครับ ขอแดงๆ ขอให้จบๆเลยได้ไหม เคยจะมีอารมณ์แบบกดทีสองที หรือแบบบางคนที่เขาชอบมาขิงอ่ะ กดหนึ่งที ตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับพี่ ตัวอะไรครับพี่ อะไรแบบเนี้ย อยากได้บ้างจังเลยอารมณ์แบบนั้นอะเนาะ โอ้โห เหลืองไปอีกแล้วครับ โอ้โห นี่กูสากดทีเผลอนะเนี่ย ไม่ช่วยเลยเนาะ มาอีวาน มาเนี่ย หมีดองตั๋ว เปิดสิบทีไว้สิบห้าครั้งเลยครับ มันจะไม่ออกก็ให้มันรู้ไปดิ โอ้โห วันนี้มาดีครับ แดงแล้วครับ โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเว้ยที่เปิดรอบที่สามแล้วได้แดงในชีวิตของการเล่นเซเว่นไนท์เลยอะ อย่าว่างวนอย่างนี้เลยนะ เกาหลีหมีก็ยังไม่เคยได้แบบนี้เลย อาจจะจบหรือเปล่า โอ้โห ขอจบเลย ขอจบเลยได้ไหมไหว้ละ จบเลยก็ดีนะครับ อ่ะ อีวานปะโอ้โหด้วยหอกนี้โอ้โหผมนี่ถือหอกเลยอะ
I will use this spear
ฉันจะสู้ไม่ต้องบอกครับไอรีน แน่นอนอันนี้แม่งแม่งคือแม่งไม่ต้องลุ้นอีกแล้วอะ
to fight for everyone.
ตัวที่ห้าร้อย ไอรีนหัวชมพูเนี่ยมีได้ประมาณตัวน่าจะตัวที่ห้าร้อยแหละไม่เป็นไรครับถือว่าดวงดีครับ
The will of daybreak.
เปิดที่เผลอลุยต่อเลยครับโอ้โหใครจะราชาตู้อะไรก็เอาครับผมมันราชาเกลือแน่นอนฟ้าอีกแล้วนะครับผม ขอหมีหน่อยไม่ได้หรอครับอีวานบวกครับหรือไม่ก็เซอินตัวใหม่ก็ได้เอาสักตัวขอให้มันขอให้มันได้ตัวใหม่อะตอนนี้รู้สึกหมียังไม่ได้รู้สึกหมีจูจูมั้งเพราะว่าคราวที่แล้วหมีไม่ได้เปิดเนี่ยหุ้ยเฮ้ยแดงออกว่ะวันนี้มาดี อะไรวะเนี่ยพวกท่านทั้งหลายโปรดอย่าเสียน้ำตาเลยเสียงผู้หญิงไม่ใช่อีวานแน่นอนใครวะอย่าบอ กว่าจูจูแน่เลยโอ้โห
Please do not weep.
ตะกี้พูดถึงนางว่าจูจูก็ได้จูจูเลย
Guiding light.
ตีปากตัวเองก่อน โอ้ย ลุงนี้น่าพูดว่าได้น่าได้อีวานบวกเนาะจะได้จบๆไปเลยเนาะ แต่ก็ยังดีครับมองโลกแง่บวกอย่างน้อยเราก็ได้ตัวใหม่ ซึ่งกระดานนางหมีก็จบไปแล้วไม่รู้จะได้ทำไมเออเอาคิดว่าเดี๋ยวไปปั่นนางไปลงแบบสมบัติแล้วกันเนาะเอ้ยเออไปลงเขาวงกตครับเพราะว่านางใช้ดีมาก ถือว่าเราได้ไม่เสียเปล่านะอ่ะเราดีใจว่า ให้กำลังใจตัวเองไม่มีใครให้ก็ให้เนี่ยแหละ ยังไงก็ขอเพื่อนๆให้กำลังใจมากดติดตามกด subscribe ด้วยครับมีมีผลงานอัปเดตทุกวันเนาะ เหลืองอีกแล้วโอ้โหไม่เคยได้แดงอะไรง่ายๆเลย เหลืองอีกแล้วครับนี่จะเหลืองเอ้ยแต่ว่าแต่วันนี้ก็มาดีนะได้แดงสองรอบเลยอะแต่ว่ามันได้ตัวแบบ เออ ขออีวานบวกได้ไหมอะหรือไม่ก็เซอินเนต้าก็ได้สักตัวแหละอะ อ่ะขอแก้เคสหมีขอแก้เคสหน่อยขอเปิดทีละใบเนาะ อย่างที่หมีบอกครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวครับใครใครที่เกลือโคตรพ่อโคตรแม่อะไรก็แล้วแต่ที่เกลือเนี่ยมาดูหมีครับยังไงมีหมีเป็นเพื่อนแน่นอนว่าหมีน่าจะเกลือที่สุดในตำบลในละแวกนี้แหละครับไม่น่าจะมีใครเกลือเท่าหมีแล้วแหละเนาะ มีใครบ้างอะเปิดตู้ไม่เคยได้จากตัวเนี่ย ปิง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 โอ้โหฟ้ามาอีกแล้วครับ โอ้ยแดงโอ้โห เหลืองถ้าเหลืองมีของอนุญาตตัดไปเลยนะครับเพราะว่ายังไงก็ไม่ออกแล้วเนาะ มันมีโอกาสแหละแต่ว่าหมีคงไม่ได้หรอก โอ้ยแม่หมออย่าเหลืองเลยให้แดงเถอะจะได้จบไปเนาะจะได้เป็นวันที่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ย วันนี้กูสายวันเกิดทั้งทีอ่ะเออก็ขอแบบอะไรดีๆในชีวิตบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอ้โหฟ้าอีกแล้วครับเอาตั๋วที่เก็บมาสิบห้าแพ็คจะหมดแล้วครับสุดท้ายแล้วต่อไปก็เข้าบี้แล้วนะ โอ้โห เหลืองอีกแล้วครับ นี่รวมๆนี่น่าจะเปิด ถ้าเปิดหมดเนี่ยมีน่าจะประมาณ สี่หมื่น บี้ได้มั้ง อันนี้ก็เปิดขำๆให้เพื่อนดูเลยครับว่า สี่หมื่น บี้ ระหว่างถ้าเราใช้แก้วฟ้ากับตั๋ว กดการันตีเนี่ย กับเรามาใช้บี้อย่างเงี้ย อันไหนคุ้มกว่าเนี่ยแหละ อันนี้หมีจะมาทำให้ดูเลยว่า เปิดแบบการันตีชัวร์กว่าแน่นอนครับ ใช้ใบตั๋วพิเศษหรือไม่ก็ใช้แก้วฟ้าเนาะ อันนี้หมีเปิดให้ดู หมีไม่หมีไม่ซีเรียสได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรช่างมัน แต่ก็อยากได้นะ เหลืองอีกแล้วครับ โอ้โห เหลืองอีกแล้ว ขอหมีแดงๆให้จบๆไปได้ไหมครับ นะครับ เหลืองอีกแล้วครับ อุ้ย โอ้โห นึกว่าจะออกแดง เมื่อกี้เห็นแม่หมอกำลังหมุนลูกแก้ว นึกว่าจะเปลี่ยนเป็นแดงอะก็เหลืองเหมือนเดิมอะ อ่าต่อนะครับ ตอนนี้เราจะเปิดได้ถึงการันตีแล้วครับ จากตอนแรกได้แดงสองนะ แต่ไม่ได้เนาะ ดูซิว่าการันตีมีจะได้ไหม แม่หมอขอขอได้อีวานแดง อีวานบวกจบไปเลยเนาะ หนีได้ไม่ต้องมานั่งทำอะไรเพิ่มเติมเนาะ เหลือแค่แปดเองครับ งั้นเดี๋ยวมีขออนุญาตเปิดเป็นใบเดียวนะครับ เผื่อจะมีดวงออกก่อน หรือออกเป็นอีวานบวกเนาะ บอกแล้วครับ ถ้าเกิดใครคิดว่าใครเกลือที่สุดในตำบลมาดูหมีได้ครับ นี่รวมๆเปิดทั้งหมดน่าจะสี่หมื่นบี้นะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยแหละครับ ได้เปล่าก็ไม่รู้แต่ดูแล้วไม่น่าจะได้ เอ้ย เราตบปากตัวเองก่อน เราต้องบอกว่าตัวตัวเองต้องได้ใช่ไหม เราต้องเป็นอย่างนั้นดีกว่า อ่า เรามาถึงในส่วนของการันตีอีกคุณเคย อันนี้โอ้โหดีใจจังเลย โอ้โหการันตี โอ้โหได้แดงดีใจมากเลย โอ้โหหมีนี่ ยิ้มปาดปื้มเลย ได้ใครอะไรก็ได้ที่ไม่ขอไม่ซ้ำ อ่ะขอแค่นี้ อุ้ย พวกท่านทั้งหลาย เออพอจะเสียน้ำตา เฮ้อ รู้สึกชื่อคุณคุณว่ะ จูจูใช่ไหม โอ้โห ได้ ไม่เคยได้จูจูครับ แต่ก็ได้มาแล้วตัวหนึ่ง แล้วก็ได้ซ้ำมาอีกตัวหนึ่ง โอ้โห ชีวิตของหมีอนาถไหมฮะ โอ้โห รู้สึกจะจบคลิปเร็วนะ จบแบบเศร้าๆด้วย เรียบร้อยครับผม ได้แดงทั้งหมดสามตัวครับ แต่ว่าไม่ได้หน้าตู้สตู้เลยครับ ไม่ได้ทั้งเซอินเนต้าแล้วก็ไม่ได้อีวานบวกนะครับ ซึ่งหมีมองว่า <laughs> เนี่ยแหละครับ ก็เรียกว่าราชาเกลือ ไม่รู้จะให้ตำแหน่งอะไรตัวเองแล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบในคลิปนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ให้กำลังใจหมีได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหมีจะรวมเปิดอีกสักรอบนึงอะเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มีคลิปของราชาเกลือมาเปิดต่อก็ มามาพิมพ์ใต้ คอมเมนต์ใน YouTube เยอะๆได้นะครับ เดี๋ยวหมีเห็นเยอะเดี๋ยวหมีเปิดให้อีกรอบนึงเนาะ เพื่อนๆก็มาดูความเกลือความกากของหมีก็ได้เนาะ <laughs> ใครจะราชาตู้เลทเอาเลยฮะ เนี่ยราชาตู้เกลืออยู่ที่นี่แล้ว มีคนเดียวเนี่ย มาเดี๋ยวหมีต้องใช้บี้เปิดแล้วครับ ให้มันรู้กันไปเลยเนาะ แดงไหม โอ้โห ทอง เฮ้ยเศร้าไหมครับผู้คนเนี่ยแหละครับ ก็หมีก็ได้เปิดตู้อีวานคุงแล้วครับ พระเอกของภาค พระ <laughs> เอกของภาคที่แล้วนะ ตอนนี้ก็นะ ก็ถ้าเกิดมีดูสรุปเนื้อเรื่องอะถ้ารูดี้ตายอะอีวานอาจจะกลับใจอาจจะกลับมาอยู่กลุ่มมาเลนก็ได้อาจจะกลับเป็นพระเอกเหมือนเดิมก็ได้เนาะแบบกลับใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยคือมึงคือตัวร้ายสุดของในชีวิตกูมากเลยเว้ยพอเนี้ยรวมเปิดมาเนี่ยน่าจะรวมๆเกือบสี่หมื่นบี้ครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นว่า fail แล้วก็โคตรเกลือครับผม ก็อย่างที่หมีบอกครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเจ็บแบบนี้เพื่อนๆไปเปิดตู้การันตีดีกว่าครับ ก็เป็นใบพิเศษกับแก้วฟ้าเนาะ เราอาจจะต้องแบบ เสียเงิน การเติม <coughs> การเติมเป็นบาทสักนิดนึง ก็ลงทุนตัวหนึ่งก็ไม่ถึงหมื่นครับ ก็ขอสักนิดนึงแล้วกันครับไหนๆถ้าเกิดเพื่อนๆที่จะเติมตังค์นะครับ แต่ไม่อยากจะเกลือทุเรศแบบนี้นะครับ ก็ให้มากับ Elastic Shop ได้นะครับ จะมีคุณคุณบ้าสกับคุณฝนนะครับ เติมตังค์ถูกครับ แพ็คใหญ่ สามพันสามร้อย เหลือ สองพันหกร้อย บาท แต่อย่าลืมเติมตังค์ก็อย่าบอกนะครับ เอออย่าลืมบอกนะครับว่าเติมมาเออรู้จักกับทาง Elastic Shop เพราะว่าพี่หมีนะ เพราะว่าจะได้ส่วนลดราคาถูกเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับยังไงฝากกดติดตามนะครับ ยังไงก็มาให้กำลังใจหมีได้นะครับ ในในใต้คลิป YouTube นะ ถ้ามาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ YouTube เยอะเนี่ย เดี๋ยวหมีจะมาเปิดรอบ สองล้านแคนอีวานกับเซอินเนต้าเนาะ รอบนี้ยอมก่อนไม่ไหวแล้ว นี่เปิดไปเกือบเกือบสี่หมื่นบี้ไม่ได้เลย นี่คือหมีไม่ได้แดงไม่ได้อะไรเลยนะเว้ย แบบเปิดสัตว์เลี้ยงก็ไม่ได้ เปิดอุปกรณ์ก็ไม่ได้ คือแบบดวงแม่งโคตรเกลือเลย อ่ายังไงก็ฝากเพื่อนๆนิดนึงครับ เพื่อนๆที่ยังเล่น Elden Ring อยู่นะครับ ก็มาดู ในช่องหมีได้นะ หมีจะมีบอกไกด์ทุกอย่างเลยผ่านบอสทุกตัว ผ่านบอสลับอย่างมารีเนียอย่างเงี้ยอาวุธสุดยอดสายคาตาน่าสายซามูไรบอกไกด์บอกอะไรอะเนาะ คือหมีจะพยายามทำไกด์ไกด์ง่ายๆให้ทุกคนจบได้นะครับ ทุกคนจะได้เล่นได้สนุกเนาะ เพราะว่ามีคนบอกหมีมาเยอะมาก Elden Ring เป็นเกมที่ยากที่สุดในโลกมีคนจบไม่ได้ หมีจะทำลายกำแพงตรงนั้นให้หมดเลยครับ เอาเป็นเกมเล่นง่าย คือคนสามารถเข้าถึงได้เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นเกมยากเอาพอพอพอทุกคนพูดกันอย่างนี้หมดก็ไม่มีคนกล้าเล่นถูกไหมพอไม่คนกล้าเล่นอ้าวค่ายบริษัทเขาขายเกมไม่ได้ขายบริษัทเกมไม่ได้มันก็ Elden Ring สองก็ไม่กำเนิด เกมเกมค่ายแบบแนว hardcore เนี่ยมันก็จะไม่ไม่ไม่กำเนิดขึ้นมาหมีพูดถูกไหมเพราะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆมองว่าคือเกมอ่ะมันยากระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเราเข้าใจ mechanic เอ่อ context มันได้ว่ามันต้องทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเกมที่ง่ายทันทีเนาะยังไงก็มาดูช่องหมีได้รับประกันจบทุกคนครับผม มีคนมาดูไกด์หมีนี่หมีทำเนี่ยเรามาบอกขอบคุณหมีจบไปนี่สิบยี่สิบคนแล้วนะซึ่งหมีโคตรปลื้มเลยเว้ยที่แบบได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนจบได้นะครับนี่อันนี้แม่งโคตรนอกเรื่องไม่เกี่ยวอะไรกับ Seven Knights เลยเอาเป็นว่า Seven Knights พวกนี้หมีจะทำเป็นไกด์นะครับ เกี่ยวกับอีวาน rate สิบห้านะครับว่า ทำทีมเดี๋ยวมีจะทำทีมแบบเล่นง่ายๆเลยคือทุกคนจบได้หมด เราไม่ต้องไปมาไม่ไม่ต้องมีมีบางคนมาดราม่ากับหมีนะโอ้จบว่าใส่ประดับแดงเลยคือตอนนี้ทุกคนต้องมีประดับแดงทุกคนอยู่แล้วใช่เปล่าถ้าเกิดคุณไม่มีประดับแดงแปลว่าคุณไม่ได้เล่นหรอคือหมีไม่เข้าใจอ่ะคือเพิ่งมาเริ่มเล่นใหม่ใช่ไหมแล้วแบบ เอออยากอยากอยากแบบอยากด่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมเอาเลยหมีบางคนไม่โกรธอยู่แล้วไงง่ายๆก็ฟังก็โอเคครับแค่นั้นเอง อ่ายังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับหมีจะมีผลงานอัปเดตทุกวันนะครับและอย่าลืมนะ อยากให้หมีทำในเกต Seven Knights ทู เนี่ยมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับเดี๋ยวหมีจัดให้เลยเนาะคือช่วงนี้หมีก็หมดคอนเทนต์ Seven Knights ทู เหมือนกันเพราะว่าคือตอนนี้มันอัปเดตแผนนี้มันน้อยไงมันก็จะมีแค่ลง raid เอ่ออีวานสิบห้าดันกระดานบอสก็ไม่มีนะ แล้วก็มีเข้ามามีอีวานบวก แล้วก็มีเนื้อเรื่องซึ่งหมีทำไปแล้วมันมีแค่นี้เองเองจริงเว้ยแผ่นเนี้ยซึ่งหมีก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะถ้าเพื่อนๆอยากให้หมีทำอะไรก็บอกได้นะครับยังไงก็รักทุกคนนะครับสวัสดีครับฮี
อ่าสุดท้ายแล้วนะครับ ยังไงก็ขอฝาก Elastic Shop ไว้ด้วยนะครับ อย่างที่พี่หมีบอกนะครับว่าราคาถูกมาก ถ้าเพื่อนๆไปเติมที่อื่นอาจจะแพงกว่านี้นะครับ สามพันสองร้อยเหลือ สองพันสามร้อยสี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห มันหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ แล้วก็ หนึ่งพัน บาทเหลือ เจ็ดร้อยสิบห้า นะ แล้วก็ยังมีแพ็กเกจ เอ่อ แบบ mission แบบรายเดือน คือเอาง่ายๆทุกแพ็กอะ Elastic Shop อะเขารับเติมหมดเลยครับผม ไม่แพง แถมคุยง่ายสะอาด ปลอดภัยแน่นอน ห้าล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพี่หมีอ่ะเคยแนะนำคนอ่ะ แนะนำเพื่อนๆให้ไปเติมเนี่ยเป็นร้อยคนแล้วครับ รับประกันว่าทุกคนปลอดภัยทุกคนแน่นอนครับ อ่า ยังไงสุดท้ายแล้วก็ขอฝากนะครับ Elastic Shop นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนหรือพี่ๆน้องๆคนไหนจะเติมมาเติมที่นี่นะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ แล้วก็พอเติมเสร็จแล้วก็ฝากรบกวนบอกว่าเติม ฝากมาจากพี่หมีด้วยนะครับ พี่หมีจะขอบคุณมากครับ เย้ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอผลงานคลิปใหม่นะครับ พี่หมีจะมีอัปเดตแล้วก็ลงทุกวันนะครับ หรือไม่ก็อาจจะไปลงในบอร์ด community นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเห็นพี่หมีประจำนะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ฮี